ครับสวัสดีครับ FC ครับ วันนี้ผมจะมาขายกล้องนะครับ แบรนด์คุณน้ำอิงนะครับ สภาพตามอายุการใช้งานนะครับ กล้องแบรนด์น้ำอิงรุ่นนี้นะครับ รุ่น HD 4-16x44 นะครับ SFIR นะครับ ตัวนี้เส้นเล็งไม่ขยายตามนะครับ ตัวนี้ผมต้องการขายที่ 2,500 บาทนะครับ ซึ่งผมซื้อมือแรกกับคุณน้ำอิงนะครับ ราคา 4,700 บาทนะครับ กล้องยังใช้งานทุกอย่างปกตินะครับ สภาพก็อาจจะมีรอยตามอายุการใช้งานนะครับ ซึ่งตัวนี้ขายเป็นกล้องมือสองนะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ตั้งราคาไว้ที่ 2,500 นะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆนะครับ ทักมาพูดคุยกันครับ หลังไมค์มีส่วนลดได้นิดหน่อยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่จะให้ก็มีตัวกล้องนะครับ เหลือฝากระดกด้านหน้านะครับ ด้านหลังหลุดหาย แล้วก็ในส่วนของท่อลดแสงนะครับ ตัวนี้คือแถมไปให้นะครับผม สอบถามกันเข้ามาครับ ใครสนใจครับ กล้องรุ่นนี้ของพี่น้ำอิงนะครับ ย้ำว่านะครับ กล้องใช้งานปกตินะครับ สาเหตุที่ผมต้องการขายเพราะว่าผมเปลี่ยนไปใช้กล้องรุ่นที่มีกำลังขยายที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ศึกษาดูครับเล่นไปจากตัว 16 เท่า ผมก็เพิ่มกำลังขยายไปที่ 5-30 เท่านะครับ ซึ่งย้ำว่ากล้องยังใช้งานปกตินะครับ และใช้งานดีด้วยนะครับ เพียงแค่อยากลองประสบการณ์ใหม่ๆ หาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ลองทักทายกันเข้ามาครับผม ราคานี้พูดคุยกันหลังไมค์นะครับ มีลดให้นะครับ แบรนด์คุณน้ำอิงครับ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาครับผม สวัสดีครับ